สวัสดีครับทุกคน วันนี้เปลี่ยนเรื่องนะ ผมจะรีวิว ตัวปิดกระบะท้ายของ Ford Ranger นะครับ 4 ประตูนะ ตัวนี้ของผมรถปี 2015 นะครับ ผมเคยติดอยู่ยี่ห้อหนึ่ง แล้วผมก็มันใช้งานไม่สะดวกนะ ผม เวลาไปเที่ยวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปของผม ไปเที่ยวติดเต็นท์เนี่ยมันไม่สะดวก ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นของ Top Mountain นะครับผม ก็เรียกช่างมาติดที่บ้านนะครับ ก็มีค่าดำเนินการในการเดินทางนะครับ แต่ก็สะดวกนะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ร้านนะครับผม ก็ดูมาตรฐานของช่างนะครับ ใช้ที่รองเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายเป็นช่วงๆนะครับผม ตอนที่พี่ช่างเขาติดจะได้ไม่เกะกะเขานะครับ แล้ว อีกอย่างแบตผมจะหมดด้วย <laughs> เดี๋ยวผมชาร์จแบตนะครับ ผมหยุดวิดีโอเป็นช่วงๆนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคนะครับผม ติดจะเสร็จแล้วนะ ไวมากไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีการเจาะ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือจริงๆมันก็มีคนรีวิวเยอะแล้วล่ะ ผมก็ รีวิว ซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ Mountain Top นะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้อก่อนหน้านี้ที่ผมติดนะได้เนื้อที่มาเหมือนกันนะครับ ด้านข้าง เพราะว่ายี่ห้อก่อนหน้านี้ที่ผมติดเนี่ย มันจะกินพื้นที่ด้านข้างนะครับ กล่องของมัน แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับผม ไม่มีการ เจาะนะ เขาก็จะไปยึดกับตำแหน่งเดิมของตัวที่ติดกับโลบาร์นะครับ
ปิดด้าน นี่ไม่ใช่
โอเคเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะติดวางคานของทูเล่ลงไปด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง นะครับ
ต้องไปดู
ไวมากครับทุกคนผมว่า คุ้มนะแลกกับค่าน้ำมันที่ผมจะต้องเดินทางไปติดที่ร้านนะครับผม รู้สึกว่าบวกเพิ่ม690 บาทมั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับค่าเดินทางของช่างนะครับ แล้วก็มาติดที่บ้านด้วยก็ไวนะครับผม โอเคโทษที ก็ช่าง3ท่านนะก็ดูมาตรฐานดีนะครับผมมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเป็นช่วงๆ ก็จะพามาชมนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็งานเรียบร้อยดีมากนี่ผ่านการใช้งานวิ่งตากฝนมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะครับฝนตกหนักๆนะครับเป็นการวิ่ง ระหว่างฝนตกนะครับผมไม่มีน้ำเข้าเลยนี่ให้ดูขาตั้งของทูเล่นะครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องยึดเลยนะครับผมไม่ต้องเจาะเลยนะมันมีน็อตยึดอยู่นะครับ ส่วนโครงสร้างของตัว roller ก็ใช้กับ รูน็อตเดิมหมดนะครับไม่ได้มีการมาเจาะ ยึดน็อตใหม่นะครับตำแหน่งพวกนี้เป็นรูยึดน็อตเดิมหมดนะครับผม ก็งานเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีการเจาะกระบะนะ ไม่มีการยิงซิลิโคนอัดอะไรทั้งนั้นนะครับใช้วิธีการไข แล้วก็ใช้แผ่นยางของเขานะครับอัดด้านข้างกันน้ำเข้านะครับ ก็อนาคตไม่แน่ใจว่าผ่านไปหลายๆปีมีโอกาสน้ำจะเข้าไหมนะครับ อันนี้เป็นขาของทูเล่นะครับไม่ได้มีการเจาะ นี่ก็เป็นตำแหน่งยึดเดิมหมดนะครับของขอบกระบะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็งานโดยรวมก็เรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ